เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ขอไว้อาลัยให้แด่ทหารหาญและประชาชนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น และขอส่งกำลังใจไปยังพี่น้องชาวไทย ทหาร ประชาชนทุกท่านที่อยู่บริเวณแนวชายแดนด้วยนะคะ คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบ จะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ ตอนที่แปด พิมสุดาเอนกายลงนอนหนุนตักของผู้เป็นพี่สาว หน้าสวยหวานฉาบด้วยรอยยิ้ม ยามเมื่อมองดวงหน้าสวยแฝงเร้นด้วยความดุดันนั้นของผู้เป็นพี่สาวก็มองมา นานเท่าไหร่แล้วนะ ที่เราไม่ได้เที่ยวด้วยกัน พี่สลินคะ พิมพ์ว่าเราไปเยี่ยมพี่อาทิตย์ที่สัตหีบกันดีไหมคะ เราจะได้ไปเที่ยวกันสองคนพี่น้องด้วยเลย พิมสุดาเอ่ยชวน ไปก็ไปสิจ๊ะ ดีเหมือนกัน เพราะพี่กับผู้กองอาทิตย์ก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว ว่าแต่พิมพ์อยากไปวันไหนดีล่ะฮึไปวันเสาร์ที่จะถึงนี้เลยค่ะพี่สลิน ขืนช้า พี่สลินก็ได้ออกทะเลก่อนกันพอดี พิมสุดาลอบยิ้มกับความสำเร็จของแผนการ แผนการขั้นแรกง่ายดายก็จริง แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะง่ายดายเช่นนี้เสมอไป หญิงสาวไม่อยากจะคิดเลยว่า หากเวลาที่สองหนุ่มสาวพบกันมาถึงจะเกิดความยุ่งยากอะไรตามมาบ้าง เสียงเตือนของ Messenger ดังขึ้นทีๆพาให้เตชิตซึ่งกำลังขมักเขม้นอยู่กับเกมหมากรุกจีน เกมคอมพิวเตอร์สุดแสนจะปวดหัว ต้องรีบปิดเว็บเพจนั้นลงไปก่อน ดีจ้าเตชิต คำทักทายนั้นจะเป็นใครเสียไม่ได้นอกจากพิมสุดา ครับ เตชิตพิมพ์ตอบออกไป ทางนั้นเรียบร้อยดีไหม นิ้วมือเรียวยาวของพิมสุดาไล่เรื่อยไปตามแป้นคีย์บอร์ด สายตายังคงจับจ้องไปยังตัวหนังสือภายในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบน คือชื่อของตนเอง ถัดลงมาเป็นนามแฝงและอีเมล ด้านข้างของกรอบตัวหนังสือเป็นภาพนิ่งเก๊กท่าสุดน่ารักของเตชิตและพิมสุดาตามลำดับ วินาทีต่อมา ภาพนิ่งทั้งสองก็เปลี่ยนเป็นภาพเคลื่อนไหว เรียกได้ว่ามองเห็นหน้ากันได้อย่างชัดเจน เต็มจอคอมพิวเตอร์ของแต่ละฝ่าย เรียบร้อยดีครับผม เตชิตทำท่าตะเบ๊อย่างน่ารัก สร้างรอยยิ้มเต็มใบหน้าให้กับอีกฝ่ายได้ไม่ยาก แล้วพี่สลินว่ายังไงบ้างพิมพ์ เตชิตถามกลับมาบ้าง พี่สลินไม่ขัดข้องอะไรเลย เหมือนกันเลยพิมพ์ พี่เตชินไม่มีข้อแม้อะไรเลย ผมชวนไปก็ตกลงแบบง่ายมาก ดีแล้วล่ะจ้าเตชิต ถ้าอย่างนั้นคืนนี้พิมพ์เข้านอนกันนะ ครับ พรุ่งนี้เจอกันที่เดิมนะพิมพ์ หลับฝันดีนะ สองหนุ่มสาวบอกลากันในโลกไซเบอร์ ก่อนจะแยกย้ายกันไปนอนหลับฝันถึงกันและกันในโลกของความฝันต่อไป ขณะเดียวกัน นาวาโทพสุธาหยิบภาพถ่ายอัลบั้มใหญ่ขึ้นมาเปิดดูภาพความหลังวันวานด้วยจิตใจเปี่ยมสุขทุกแผ่นภาพบันทึกความทรงจำดีๆของชายสูงวัยเอาไว้มากมาย ตั้งแต่ครั้งยังเป็นทหารเรือหนุ่มจนถึงวัยชรา ต้องอำลาจากหน้าที่การงานอันเป็นเสมือนสายเลือดหล่อเลี้ยงหัวใจ ในการพิทักษ์น่านน้ำฝั่งทะเลอ่าวไทยมิให้ผู้ใดล่วงล้ำอธิปไตยได้ พ่อจ๋าดูรูปเก่าๆอีกแล้วเหรอจ๊ะ คุณหญิงวารีเดินถือแก้วใส่นมสดขาวละมุนเข้ามาภายในห้องนอนพลางเอ่ยขึ้น จ้าแม่จ๋า พ่อไม่ได้ดูรูปเก่าๆนานแล้วล่ะจ้า ก็เลยลองหยิบมาดู วันนี้พ่อมองหน้าเจ้าเตชิตแฟนลูกพิมพ์แล้วก็ให้นึกถึงเพื่อนคนหนึ่งที่ช่วยชีวิตพ่อตอนที่พ่อถูกคนร้ายยิงตกน้ำอาการปางตายและลอยไปติดเกาะส่วนตัวของมันเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน มันช่วยเหลือพ่อทุกอย่างในระหว่างการรักษาตัวอยู่บนเกาะ พ่อจ๋าหมายถึงคุณตรินที่เสียไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช่จ้า จะว่าไปก็น่าสงสารมันนะ มันรักเมียมันมากก็ต้องเจ็บมากจนต้องมาตรอมใจตายแบบนั้น นั่นสิจ้าพ่อจ๋า จะว่าไปเราเองก็ไม่ได้ติดต่อกับบ้านโรจนวนิชนานแล้วนะจ๊ะพ่อจ๋าเอ ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ปู่กับย่าเขาคนหลานๆกลับไปอยู่ที่เกาะพลุนอกโน่นละมั้งเผลอแป๊บเดียวเวลาก็ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วนะจ๊ะพ่อจ๋า คุณหญิงวารีเอ่ยขึ้นพลางวางแก้วนมสดลงบนโต๊ะข้างเตียงเบาๆ ใช่ วันนี้พ่อว่าจะถามเจ้าเตชิตอยู่แล้วแต่ลูกพิมพ์นะสิดันมาขัดจังหวะเข้าซะก่อน นี่คงกลัวว่าพ่อจะสัมภาษณ์เจ้าเตชิตจนต้องจนแต้มกระมัง พ่อจ๋าลองถามลูกพิมพ์ดูสิจ๊ะ ลูกบอกเราได้แน่ว่าตาเตชิตเป็นลูกของคุณตรินจริงหรือเปล่า ถ้าเจ้าเตชิตเป็นลูกชายของเจ้าตรินจริง คงถึงเวลาแล้วที่พ่อจะได้ทำตามสัญญาที่พ่อกับเจ้าตรินเคยสัญญากันเอาไว้ สัญญาอะไรกันจ๊ะ พ่อจ๋าไม่เห็นเคยเล่าให้แม่ฟังเลย คุณหญิงวารีมีสีหน้าประหลาดใจไม่น้อยขณะเอ่ยประโยคนั้นออกมา พ่อกับเจ้าตรินเคยให้สัญญากันก่อนที่พ่อจะออกจากเกาะนั่นเอาไว้ว่า ถ้าต่างฝ่ายต่างมีลูกชายกับลูกสาว เราจะให้ลูกคนโตของเราทั้งสองฝ่ายแต่งงานกันนะสิ พ่อจ๋าว่าอะไรนะ คุณหญิงวารียกมือทั้งสองข้างขึ้นทาบอก ดวงตาทั้งคู่เบิกกว้างริมฝีปากอ้าค้างด้วยความตกใจ แม่จ๋าฟังไม่ผิดหรอก พ่อกับเจ้าตรินให้สัญญากันแบบนั้นจริงๆ นาวาโทพสุธาเอ่ย แววตาทั้งคู่ฉายชัดถึงความมุ่งมั่น แต่ตอนนี้คุณตรินเสียแล้วนะจ๊ะสัญญานั้นจะถือเป็นโมฆะไหม ในยามนี้น้ำเสียงของคุณหญิงวารีเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ ไม่จ้า เจ้าตรินกับพ่อยังทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเก็บไว้ที่บ้านของเจ้าตรินเลยนะจ๊ะ ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ แต่เอาเถอะ คืนนี้พ่อดื่มนมแก้วนี้ก่อนละกันนะจ๊ะ พรุ่งนี้เราค่อยถามลูกพิมพ์ จ้า นาวาโทพสุธารับคำก่อนปฏิบัติตามคำพูดของผู้เป็นภรรยาอย่างว่าง่าย เช้าวันใหม่ พิมสุดาก้าวเร็วๆลงมาจากบันได ภาพที่เห็นจนชินตาหลังจากก้าวล่วงพ้นขั้นบันไดมาคือ นาวาโทพสุธาผู้เป็นบิดานั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนโซฟาตัวใหญ่ เสียงกุกกักก๊อกแก๊กลอดมาจากห้องครัวบอกให้เธอรู้ว่าคุณหญิงวารีคงกำลังทำหน้าที่แม่ทัพบัญชาการผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างพลทหารเรือทั้งสองที่เพิ่งกลับมาจากการกลับไปเยี่ยมญาติโกโหติกายังถิ่นฐานบ้านเกิดเมื่อเช้า ให้เตรียมเสบียงอาหารสำหรับสมาชิกในครอบครัวของนางและกระมัง คุณพ่อเห็นพี่สลินหรือเปล่าคะ พิมสุดายิงคำถามทำลายความเงียบขึ้น สลินออกไปวิ่งจ็อกกิ้งตั้งแต่เช้ามืดแล้วล่ะลูก นาวาโทพสุธาตอบ พลางมองดวงหน้าอ่อนวัยของผู้เป็นลูกสาวผ่านขอบกระดาษหนังสือพิมพ์ ว่าพี่สลินเนี่ยไม่เห็นชวนกันบ้างเลย พี่เขาบอกกับพ่อว่าวันนี้เขาคงจะไปไกลหน่อยนะลูก สลินเขากลัวลูกจะเหนื่อยนะก็เลยไม่ชวน เหรอคะ พิมพ์มานั่งข้างพ่อก่อนสิ พ่อมีอะไรจะถามลูกหน่อยนะ นาวาโทพสุธาใช้มือข้างหนึ่งตบลงกับโซฟาตัวนุ่มเบาๆ ค่ะคุณพ่อ พิมสุดาว่าพลางเคลื่อนร่างเข้ามาหย่อนกายลงเคียงข้างผู้เป็นบิดาอย่างว่าง่าย ลูกรู้หรือเปล่าว่าพ่อของเจ้าเตชิตเป็นใคร เตชิตบอกพิมพ์ว่าคุณพ่อของเขาชื่อคุณตรินค่ะ เมื่อก่อนทำธุรกิจขายเครื่องใช้ไฟฟ้า คุณพ่อถามทำไมเหรอคะ คำตอบของผู้เป็นลูกสาวทำเอาหัวใจของนาวาโทพสุธาพองโตคับอก เห็นทีคืนนี้ เราคงต้องมีประชุมครอบครัวกันหน่อยแล้วล่ะ นาวาโทพสุธาเอ่ยเสียงเรียบ แม้ภายในใจนั้นจะลิงโลดเพียงใด แต่ก็ต้องสงวนท่าทีนั้นเอาไว้ด้วยยังไม่ถึงเวลา มีอะไรหรือเปล่าคะคุณพ่อ พิมสุดาถาม ดวงตาคู่นั้นฉายชัดถึงความสงสัยใคร่รู้ เดี๋ยวลูกก็รู้เองล่ะ นาวาโทพสุธาตอบยิ้มยิ้ม ไม่ยอมแม้กระทั่งฉายไตเติ้ลเรียกน้ำย่อยให้ผู้เป็นลูกสาวฟังง่ายๆ ถ้าอย่างนั้นพิมพ์รอรู้เรื่องคืนนี้ก็ได้ค่ะคุณพ่อ พิมพ์ไปช่วยคุณแม่ในครัวก่อนนะคะ พิมสุดาตัดบทแล้วลุกเดินเข้าไปช่วยคุณหญิงวารีทำอาหารในครัวอีกแรง ขณะเดียวกัน เตชินกำลังยืนพิงกรอบประตูรับบรรยากาศยามเช้าอยู่หน้าบ้านแต่แล้วดวงตาสีดำสนิทของชายหนุ่มก็ไปปะทะเข้ากับภาพภาพหนึ่งอย่างไม่ได้ตั้งใจ ภาพที่ทำให้เขานิ่งงันอยู่ชั่วครู่เป็นภาพของหญิงสาวในชุดเสื้อยืดกางเกงวอร์มกับรองเท้าผ้าใบผมยาวดำขลับถูกรวบตึงเป็นหางม้าพลิ้วไสวไปตามแรงลมและความเร็วของการวิ่ง เผยให้เห็นดวงหน้างามผุดผ่องยามต้องแสงจากอาทิตย์อุทัย ชายหนุ่มคงปล่อยให้หญิงสาววิ่งผ่านหน้าบ้านของเขาไปเฉยๆ หากไม่นึกถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้เสียก่อน เดี๋ยวสิผู้กอง เป็นครั้งแรกในชีวิตละกระมัง ที่เขาต้องยอมละเมิดกฎข้อสำคัญของตนเอง ด้วยการยอมทักทายผู้หญิงก่อนแถมยังตะโกนก้องออกไปอีกต่างหาก ด้วยระยะห่างระหว่างเขาและเธอนั้นไกลกันพอสมควร ไหนหน้าขาว เรือเอกหญิงพึมพำกับตนเอง นึกประหลาดใจไม่น้อย และคิดว่าตนเองคงฝันแน่ ที่จู่ๆคนเกลียดผู้หญิงเข้าไส้เช่นเขาจะตะโกนเรียกเธอออกมาจากในบ้านแบบนั้นพร้อมกับร่างใหญ่เคลื่อนใกล้เข้ามา แต่ก็ยังอยู่ในระยะห่างเกินธรรมดาของคนสองคนจะสนทนาวิสาสะกันอยู่ดี ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเรียบ ดวงหน้าคล้ำคมยังคงขรึมยากจะอ่านความรู้สึกในดวงตาคู่เรียวนั้น เรื่องอะไร ดวงตาคู่สวยเป็นประกายขณะถามคำถามนั้นออกไป เข้ามาข้างในบ้านก่อนสิ กินยาลืมเขย่าขวดหรือไงฮะคุณ วันก่อนคุณยังไล่ตะเพิดฉันกับน้องออกจากบ้านคุณแทบไม่ทัน วันนี้จะมาเชิญฉันให้เข้าไปง่ายๆไปหาหมอหน่อยไหมคุณเดี๋ยวฉันโทรเรียกรถพยาบาลให้ เรือเอกหญิงตอบออกไปอย่างนั้น ด้วยนึกประหลาดใจอยู่ในที ผมก็ไม่อยากให้ผู้หญิงหน้าไหนเข้ามาในบ้านผมนักหรอกนะ ถ้าไม่จำเป็น ชายหนุ่มกำมือทั้งสองแน่น จิกเล็บลงไปกลางฝ่ามือจนรู้สึกเจ็บ เมื่อต้องฝืนใจเชิญเรือเอกสลินเข้าไปในบ้านที่ร้างราผู้หญิงมานานเช่นนี้ จำเป็นจำเป็นอะไร ไหนคุณลองว่ามาสิ เรือเอกหญิงยกมือขึ้นเท้าสะเอว ดวงตาคู่เรียวเป็นประกายกล้าอย่างรอคอยคำตอบ มันเป็นความจำเป็นที่เกี่ยวกับสวัสดิภาพของคุณกับผมโดยตรง และเป็นข้อตกลงระหว่างพ่อของผมกับพ่อของคุณ ตามมาสิ ชายหนุ่มเกริ่นนำนั่นละเรือเอกหญิงจึงยอมสาวเท้าตามชายหนุ่มเข้าไปในบ้าน ฉันรู้ว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมา มันทำให้เธอเย็นชาแบบนี้ เรื่องราวดีๆระหว่างเรา เธอยังจำมันได้ไหม เธอไม่เค เคยทำดีกับฉัน ไม่เคยมองหน้ากัน ไม่เป็นไร ฉันไม่เคยเกลียด ไม่เคยโกรธเธอ แค่อยากขอร้องได้ไหม แค่มองหันมาสักนิด ยามเราชิดใกล้ไม่ต้องใส่ใจ แค่อยู่ด้วยกันตรงนี้ก็พอ เธอคงไม่เคยรู้ว่าทุกวัน ฉันยังคงเฝ้ารอ ให้เธอมองมาที่ฉัน แม้สักวินาทีในสายตาเธอก็ยังดี ไม่ต้องรักฉันก็ได้ไม่ต้องใยดี ขอแค่ให้ฉันแอบเก็บเธอไว้อย่างนี้ในใจ ก็พอแล้ว